สวัสดีค่ะ สวัสดีมีความสุขทุกๆคนค่ะ วันนี้แม่พาอยู่นิวคาสเซิลค่ะ มากินอาหารเช้ากับครอบครัวของสามีค่ะ แล้วหลังจากนี้ก็จะกลับแคนเบอร์ราค่ะ มาดูทะเลสวยๆค่ะ แล้วอันนั้นคืออะไรไม่รู้ เหมือนเครื่องบินแต่ทำไมไปอยู่ในน้ำไม่รู้เหมือนกันค่ะ แปลกดีค่ะ อากาศดีมากเลยค่ะ มันก็เล่นน้ำ สวยดีค่ะ อืม ให้เช่าเล่นหรือเปล่าไม่รู้ นี่เป็นทะเล นิวคาสเซิล เขตนี้เป็นเขตติดกับทะเลค่ะ บ้านแม่ย่าค่ะ บ้านแม่ย่า บรรยากาศดีมากเลย ตอนนี้คนมานั่งปิกนิกริมทะเลกันเยอะค่ะ ไม่มีชายหาดแต่ว่าเป็นสวนสาธารณะสวยมากเลยค่ะ
To Canberra, my dear. At least we've got brand new tyres. Uh,
Where's going to Canberra?
oh no, no, I'll go. We'll go home before that. I'll get home before that.
Before the end.
Oh yeah, well, it's going to take us four and a half hours. We'll go shortly.
ออกจากบ้านแม่ย่าแล้วค่ะ จากนี้ก็มุ่งตรงสู่แคนเบราค่ะ พาดูถนนอีกแล้วค่ะ แม่พาชอบช่วงนี้มากเลยค่ะ เป็นช่วงเขาตัดผ่านภูเขาค่ะ ดูแล้วมันสวยดีค่ะ มาเข้าถ้ำหมดแล้วค่ะ มาเข้าอุโมงค์ อุโมงค์ทางลัดไปแคนเบราค่ะ
Love the blue colour.
Yeah.
Pretty there.
Yeah, pretty.
Bit on the brakes or off the brakes.
In six hundred meters, merge onto M two.
ตรงนี้จะเป็นจุดพักรถค่ะ จุดพักรถ มีฟาร์มวัวอยู่ตรงนี้ เขียวชอุ่มค่ะ เพราะว่าฝนตกบ่อยช่วงนี้ ปีนี้เลยแหละ ไม่ใช่ช่วงนี้ ปีนี้ทั้งปีฝนตกเยอะมาก หนาวมากเลยค่ะ เราตอนนี้เราอยู่ในช่วงพักรถค่ะ มาจอดซื้อผลไม้ค่ะ พักผ่อน เอาแรงสักหน่อยค่ะ หลังจากขับรถมาสามชั่วโมงกว่าๆแล้วค่ะ อีกประมาณชั่วโมงกว่าๆก็จะถึง ถึงบ้านค่ะ อากาศเย็นจนสั่น <laughs> เพราะว่าฝนปรอยๆตลอดทางเลยค่ะ ตอนนี้เราหยุด ซื้อผลไม้ค่ะ เดี๋ยวไปซื้อ ของมาฝากลูกสาวค่ะ เพราะว่าปล่อยเขาไว้บ้านคนเดียว มีผลไม้ตามฤดูกาลขายเยอะเลยค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ข้างล่างเป็นฟาร์ม ฟาร์มวัวค่ะ เดี๋ยวจะอุ้มกุ้มสวัย พามาแวะเที่ยวดู บรรยากาศดีๆด้วยค่ะ ได้ผลไม้กล่องนึงค่ะ ได้ลิ้นจี่ไปกล่องหนึ่งค่ะไว้ในรถแล้ว แล้วนี่ไปได้มาอีกกล่องหนึ่งค่ะ แต่ไม่ได้เชอรี่เสียดายค่ะ ได้ กาแฟคนละแก้วค่ะ กินอาหารชมวิวไปด้วยค่ะ บรรยากาศดีมากเลยกับ ฟาร์มวัวแล้วก็สวนผัก ข้างหน้าค่ะ พักให้ผ่อนคลายอารมณ์ดีก่อนค่อยขับต่อค่ะ ขับรถทางไกลเราต้องพัก ตรงนี้จะเป็นคนจะเป็นที่ที่พักประจำค่ะ เพราะว่าเขาจะมีผลไม้ขายและมีร้านกาแฟขาย What you eating?
Apple turnover.
อู้กรอบมากเลย Apple turnover ปิวว่อนเลย
One everywhere.
อากาศก็หนาว กาแฟก็ร้อนเกิน สวัสดีค่ะ พักรถค่ะ ชมวิวสวยๆ อากาศไม่ค่อย ดีสักเท่าไหร่ แต่ก็ดีที่ไม่ร้อนค่ะ กาแฟร้อนๆ ร้อนมาก ว่าเข้าหน้าร้อนแล้วแต่เรา ยังรู้สึกเหมือนอยู่หน้าหนาวอยู่เลยค่ะ แม่พาไม่ได้หิวข้าวค่ะ ไปกินข้าวมื้อใหญ่มากับครอบครัว พิสตาชิโออัลมอนด์ คล้ายๆมะพร้าวแก้ว เหมือนน้ำตาลไอซิ่ง <laughs> หวาน
Oh, goodness, smashed him, mate.
อืม
Might not want to eat in the car.
อืม yeah, that's the reason.
Mm-hmm.
มัน drop everywhere. อืม หวานเกินไปค่ะ Too sweet. ดีที่แม่พาเอาอันเดียวเพราะว่า เห็นสีมันสวยดี <laughs> แล้วเป็นคนชอบถั่วพิสตาชิโอ Thank you มาแล้ว ได้กินแอปเปิลอืมกรอบหักปิวกันเลย ไม่น่าเพราะว่านบอกกินข้างนอกก่อน กินในรถไม่ได้มันปลิว You want this? I get tissue out. ไปนิวคาสเซิลแค่วันเดียวค่ะ ไปวันเสาร์ค่ะ นอนบ้านย่า คืนวันอาทิตย์ เอ้ย คืนวันเสาร์ ไปเห็นแกแล้วสงสารแกค่ะแกจำไม่ได้ จัดงานวันเกิดให้แกตอนกลางคืน แกดีใจพี่น้องแกมา แต่มีพี่ แกมีน้องสาวค่ะแกเป็นพี่คนโต มีน้องสาวสิบสองคนค่ะ เมื่อคืนมาสิบคน เพราะว่าเสียไปคนหนึ่งแล้วอีกคนหนึ่งไม่ได้มาแม่ย่ามีพี่น้องทั้งหมดสิบสี่คน เป็นผู้ชายสองคน Right, honey?
Hmm?
Your mom have uh fourteen sibling altogether.
Yes, fourteen of them, yeah.
Fourteen and two boy, two men,
Two boys, twelve girls.
twelve girl. สิบสองสิบสองสาวกับกับสองหนุ่มค่ะ All all two boys pass away. อื
Yes, yeah.
ม And one girl.
And one girl.
อืม ผู้ชายเสียหมดแล้วค่ะ เหลือแต่ผู้หญิง ผู้ชายเสียไปสองเหลือ ผู้ผู้หญิงเสียไปหนึ่งค่ะ เหลือทั้งหมดสิบสิบเอ็ดคน แต่มาทั้งหมดสิบคนค่ะเมื่อคืนพี่น้อง เพราะว่าคนหนึ่งไม่มา คนหนึ่งแกไม่ชอบ
Oh, the puppy dogs are out.
ไปไหนมาไหนค่ะ
<laughs> Boys are out for a stroll.
อืม เป็นวันรวมญาติค่ะเมื่อคืน น่าสงสาร พอกลับจากวันเกิดมา แกจำไม่ได้ว่าแกไปไหนมา ก็บอกอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เขาเอาให้แกก็ โอ้ เปิดของขวัญ ก็ยังบอกใครเอามา ถามว่าใครเอามา น่าสงสารค่ะ เป็นโรคความจำความจำเสื่อม เช้ามาแกเห็น เช้ามาแกเห็นการ์ดวันเกิดตั้งเรียงกันอยู่ แกตื่นขึ้นมา แกถามแม่พา อันนี้คืออะไรอ่ะ ใครเอามาทำไม แม่พาก็เลยบอก เอ้า ก็การ์ดวันเกิดคุณไง เมื่อคืนงานวันเกิดคุณ น้องๆเอามาให้ไงเมื่อคืน แกบอก อ้าวเหรอ แกมอง แกหันมาอีก มันมาเมื่อไหร่อ่ะ ของนี้มาเมื่อไหร่ ก็เลยบอกเมื่อคืนไงมันเปิดมาฮะ
No, you finish it though.
แกก็หยิบเปิดดูใหม่ อ่านดูใหม่ เห็นชื่อน้องๆ แกก็กอดการ์ด น่าสงสารมากเลย เห็นแล้วเศร้าใจ จริงๆ แล้วแม่พาถ่ายรูปงานวันเกิดไว้อยู่ค่ะ แต่ว่าว่าแม่พาไม่ได้ถามค่ะ ก็เลยไม่เอามาโพสต์ ก็เลยไม่เอามาลงให้ดูค่ะ แฟนก็บอกว่าลงเลยไม่เป็นไร แต่ก็ไม่เอามาลง <laughs> ไม่ไม่แน่ใจว่าเขาจะสงวนลิขสิทธิ์ของเขาหรือเปล่าก็ตอนเมื่อเดือนเมษาเคยมางานหลานชายแก งานรีวิวลูก เพศลูก แม่พาก็ถ่ายวิดีโอไปเสร็จ แม่พาถามเขาว่า แม่พาโพสต์ได้ไหม ลูกสาวแฟนบอกว่า ไม่ได้ไม่ได้ เจ้าของก็ยังทำไม่ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้อนุญาตเลย ขนาดฉันยังไม่ได้โพสต์อะไรเลย จากนั้นมาแม่พาไม่โพสต์อะไร รูปเกี่ยวกับเขาเลยอีกเลย ถึงแฟนบอกว่าโพสต์ได้แม่พาก็ไม่ทำค่ะ ไม่ไม่มันรู้สึก มันรู้สึกไม่อิสระ She, I'm, I'm very sad. Now she might she might forget already we uh been there.
Uh,
Last night after after party, get home, she forget straight away.
really?
Who is this? Uh,
Oh,
your person. And huh? Where you from? Where you from? Your birthday. Oh,
yeah, it's pretty sad, isn't it?
yeah.
They get
And
horrible when she forgets
yeah.
who we are. And the trouble is when they get worse, that they, they don't live for long afterwards.
อืม บางที วัวก็จะมายืนอยู่แถวนี้ มายืนทักทายเรา น่ารักมากเลยค่ะ บางปี ตอนนี้ก็อยู่ไกลๆโน่นค่ะ อยู่ไกลๆ อากาศดีค่ะ ไม่ถึงกับหนาวมากมาย แต่ก็ลม นะคะได้ผลไม้เป็นชุดมาค่ะ เป็นกล่อง เขาขายรวมกล่องค่ะ นี้สามสิบดอล มีสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ค่ะ กล้วย มีส้ม ส้มนี่หน้าหวานอยู่ มี เนทริน มีอะโวคาโดเขียวๆ อะโวคาโด แล้วก็มี แบล็คเบอรี่ มีมะม่วงค่ะ มะม่วง แล้วก็มีแอปริคอต แอปริคอต อะโวคาโด
Peach.
this เออ
Peaches.
this nectarine peach อ๋อ
That's a peach.
peach นี่ลูกพีชค่ะ อันนี้ nectarine นี่ พูดผิด nectarine อยู่นี่ ลูกใสๆ มีไม่มีขนค่ะ อันนี้ลูกพีช ลูกพีชนี่แม่พาชอบกินแบบดิบๆค่ะ เอาไปจิ้ม จิ้มพริกเกลืออร่อยมากค่ะ บางคนก็กินสุกหวานๆแม่พาชอบดิบๆกรอบๆคลิปนี้ก็ลาไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมค่ะ ขอให้มีความสุขทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ
Gone. <laughs> By the time you get it. Unless, well, unless they're all new, mate. It's been a while since we've been away. <laughs>